สวัสดีครับผม สำหรับกระดานในวันนี้นะครับ เราจะเจอผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผมใช้ม้าโยงขวา ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ ใช้ม้าโยงขวาเหมือนกัน แต่ว่าฉีกม้าตัวซ้ายนะครับ ออกไปก่อน1ตานะครับผม ตรงจุดที่สีแดงเปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเป็นการที่เอาม้าตัวซ้ายนะครับขึ้นมายืน โดยปกติแล้วถ้าเป็นเราเราจะใช้โคนนะครับ ถ้าไม่แก้เบี้ยสูงเราก็ไม่เอาม้ามายืน ดังนั้นดูกันครับว่ามีอะไรให้ศึกษา สีขาวครับผมเริ่มต้นด้วยจากการเดินเบี้ยคู่ริมนะครับผม ส่วนสีแดงก็กินตัดนะครับ เพื่อไม่ให้สีขาวทิ่มเบี้ยไปยันเพื่อกันม้าไม่ให้ขึ้น ต่อมาครับสีขาวทิ่มเบี้ยริมนะครับ แต่สีแดงทิ่มเม็ดเข้ามาไล่โคนนะครับผม ในส่วนของตานี้สีขาวใช้เบี้ยนะครับ กินเข้าไปเพื่อกะจะกินโคนแลกโคนนะครับ ดังนั้นสีแดงเลยเลือกที่จะถอยเม็ดไปกิน และต่อมาสีขาวจึงทิ่มเบี้ยนะครับ สีแดงเดินม้ามาไล่โคน โคนสีขาวถอยมาตั้งหลักครับผม และสีแดงก็เริ่มจัดทัพเตรียมบุก และในตานี้ครับผมฝั่งสีขาวนะครับ กินเบี้ยเพื่อล่อให้โคนนะครับ กินขึ้นมา พอโคนสีแดงกินขึ้นมานะครับ จะไม่มีตาถอยดังนั้นจึงทิ่มเบี้ยนะครับ บังคับกินตานี้ และสีแดงเลือกที่จะกินเบี้ยเพื่อทำทางไปก่อน แล้วปล่อยให้สีขาวกินโคน แล้วค่อยเอาเบี้ยไปจัดทรงทีหลัง สีขาวครับผมเดินเม็ดมาไล่ม้าครับผม ม้าของสีแดงกลับไปยืนประจำอยู่ที่เดิม สีขาวครับจึงพัฒนาโคนขึ้นไป สีแดงเอาโคนขึ้นมารับ แต่ว่าม้าสีแดงขาดอยู่ครับ สีขาวจึงเอาเรือไปจับ ขุนเลยต้องขึ้นมาช่วยนะครับ ผูกม้าเอาไว้ แต่ทางปีกซ้ายครับผม เม็ดสีแดงก็ขาดครับ สีแดงก็ใช้เรือมาผูก คราวนี้สีขาวจะทิ่มเบี้ยนะครับ ไปไล่ม้า กลายเป็นว่าสีแดงครับทิ่มยันเอาไว้อีก สีขาวครับคิดแผนจะกระโดดตีรุกที่ช่องช5ครับผม แต่ว่าขุนหลบไปก่อน ดังนั้นจึงมาจับม้าอีกทีหนึ่ง สีแดงจึงเอาเรือมาผูกครับ พอสีขาวขยับเรือออกจากตากดครับ ขุนสีแดงก็ขยับมาอยู่ที่เดิม เมื่อวิธีกดกินใช้ไม่ได้ผลนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผมย้ายเรือมาบุกทางปีกซ้าย สีขาวครับผมเห็นเบี้ยขาดอยู่ที่ช่องงอ3ครับผม สีขาวก็เลยเอาขุนมาผูกนะครับ หลังจากนั้นสีแดงครับต่อเรือ สีขาวกินกลับ หลังจากนั้นครับผม สีขาวก็เห็นว่าเบี้ยคว่ำขาดนะครับ เลยไปจับเบี้ยคว่ำ สีแดงไม่ยอมครับผม เอาเรือไปผูกเบี้ยคว่ำตัวนี้เอาไว้ สีขาวก็เลยเอาเรือไปค้ำนะครับ เพื่อไม่ให้หงาย สีแดงครับผมใช้ม้ามาไล่อีก สีขาวเลยแก้ไปจับม้าครับผม ม้าแดงก็เลยกลับมาจับเรืออีกสักทีนะครับผม และสีขาวก็กลับไปยืนอยู่ที่เดิม เมื่อคราวนี้ครับผมทางปีกขวาก็ตัน ปีกซ้ายก็ตันนะครับ คงจะลุยกันกลางกระดานแล้วนะครับผม สีแดงครับเดินม้าเข้ามาหนึ่งตา สีขาวครับเตรียมหมุนม้าเพื่อจะปะทะ แต่ว่าสีแดงครับผมเดินเม็ดมาตานี้นะครับทำให้เรือสามารถกินเบี้ยได้ หลังจากนั้นครับผม สีขาวครับผมก็เลยเอาม้านะครับไปจับเรือของสีแดงอีกทีหนึ่ง สีแดงครับก็แก้โดยเอาเรือมาจับม้าครับผม หลังจากนั้นม้าหนีกลับมา สีแดงครับผมเอาเม็ดตามมาซ้ำครับ สีขาวก็เลยไปกินเบี้ย ฝั่งสีแดงครับใช้โคนกิน หลังจากนั้นสีขาวก็ใช้โคนกินตอบ และสีแดงครับผมเดินม้ามาตานี้นะครับผมทำให้สีขาวถอยโคนมาค่อมสองม้านะครับผมตานี้สีแดงเลือกวิธีแก้โดยการแลกม้าทิ้งไป1ตัว แล้วก็สีขาวใช้โคนตัวหลังกินขึ้นมา และสีแดงก็โดดม้าหนีนะครับไปกินเบี้ยริมกระดาน ต่อมาครับผมฝั่งสีขาวได้พัฒนาเม็ดขึ้นไปนะครับเตรียมที่จะแลกตัดนะครับผม สีแดงก็ถอยเม็ดเข้ามาช่วย สีขาวเลยเอาเรือมาจับเม็ดครับและหลังจากนั้น ก็ใช้เบี้ยนะครับทิ่มเพื่อที่ว่าจะจับกินเม็ด เมื่อตรงจุดด้านซ้ายนะครับดูยังไงถ้ากินสีแดงก็เสีย2สีแดงจึงเลือกที่จะทิ่มเบี้ยนะครับผมแล้วก็ให้โคนสีขาวเดินขึ้นไป แล้วจึงทำการถอยเม็ดผูกเรือครับผม แต่ว่าสีขาวก็ยอมแลกเรือกันไปนะครับ งั้นจากตรงนี้เชิญรับชมนะครับผมว่าใครจะไล่ใครและจบแบบไหน ใช่แล้วครับผม แม้ไม่มีเรือก็สามารถทำจนกลางกระดานได้นะครับผม ครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ